ครับสวัสดีครับ จะเจอกับผมอีกหนึ่งคลิป วันนี้ก็จะมาเก็บไข่ในส่วนของ แม่ไก่ที่ไข่ช่วงเช้าครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ไก่1 ปี ส่วนอีกฝั่งก็คือ ประมาณ 2 สัปดาห์ครับผมที่ลงมาใหม่ อันนี้น่าจะเก็บ ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็น ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับผมน่าจะเก็บเย็นนั่นแหละ แม่ไก่นั้น หนึ่งตัวครับผม กำลังไข่กำลังวางไข่ ส่วนอันนี้ฝั่งนี้ไม่เก็บก่อน เราจะมาดูฝั่งนี้ครับผมเก็บ ว่าได้กี่ฟอง ช่วงเช้านั้นเอาไปแล้วประมาณ 4-5 ฟอง ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บ 4 ตะกร้าทั้งหมด ตะกร้าที่ 5 ตะกร้าที่ 6 ไม่มี ก็จะเริ่มเก็บ 4 ตะกร้านี้ก่อนนะครับสำหรับ ช่วงเที่ยงของวันนี้ครับผม นี่ไก่ทั้งหมดครับผม สำหรับ โรงเรือนนี้ก็ประมาณ 60 ตัว6ครับผม60 ตัวแล้วก็ฝั่งนู้นอีกประมาณ 15 ตัวที่ลงมาใหม่ก็70 กว่าตัว สำหรับวันนี้ก็ ให้เพื่อนๆชมไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวก็จะเก็บไข่กันแล้ว ครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ